ถ้วยนี้มาแล้วก็ อันนี้ใส่เลยครับ นี่เลย เผ็ดๆจักหน่อย บาดนี้ก็ ผักก็ ซอยครับ ต้นหอมผักชีฝรั่ง โรยหน้าครับ
สวัสดีครับ คนมักเฮ็ดมาอีกแล้วครับ มื้อนี้คนมักเฮ็ดสิมามีกระดูกอ่อนอ่อนๆเลยสิมา เฮ็ดต้มแซ่บครับผม เรียบร้อยครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวสิตุ๋นไว้จัก ชิ้นบ่ใหญ่ปานใดจัก20นาทีครับ ให้มันเปื่อยจักหน่อยเดี๋ยวมาเฮ็ดต้มแซ่บครับผม น้ำเดือดแล้วครับใส่เกลือ ลงไปจักหน่อย ใส่กระดูกลงไปเลยครับ ต้มไว้จัก20นาทีพอ
ใส่บักขามลงไปครับขามเปียก ตอนเดือดใหม่ๆไอ้ตักฟองออกเลยครับฟองมันหลาย อันนี้มา ตักฟองออกแล้วเพราะ ตอนเอาหมูลงมันจะมีฟองขึ้นมาตักฟองออกแล้วบัดนี้ก็ เบาไฟครับ เบาไป แบบว่า ตุ๋นไปเรื่อยๆสัก20นาทีครับ คันกระดูกอ่อนก็20นาทีคันกระหมูแก่หมูตัวใหญ่หมูเหนียวก็ ต้องโดนไปอีกครับ ก็ พยายาม เบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเปื่อย จนกว่าเฮาสิพอใจนะครับแล้วก็ ค่อยปิดไฟ
นี่แหละครับเครื่องก็สิมี ตะไคร้ ใบมะกรูดข่าหอมแดงผักชีฝรั่งต้นหอมครับ ผักชีฝรั่งต้นหอม เอาไว้โรยหน้าครับ ส่วนตะไคร้ใบมะกรูดข่าหอมแดงก็สิใส่ นี่ละตอน ต้มกระดูกเปื่อยแล้วก็ สิใส่ต้มไปอีกสัก 5-6 นาที ให้กลิ่นหอมเครื่องมันออกแล้วก็ ปิดไฟเลย แล้วก็สิมี เครื่องปรุงก็สิมีน้ำปลามะนาว ชูรสจักหน่อยพริกป่นข้าวคั่วนั่นล่ะครับ เนี่ยเครื่องนี้ ส่วนนี้ก็ต้มลงไปเลยครับใส่หม้อต้มเลย มะขาม เอาออกเลยครับ เพราะว่าชิมเบิ่งแล้วมันรสเปรี้ยวเลยแล้ว สิใส่มะนาวอีกจักหน่อย หมูก็เปื่อย พอดีเลยไหม โอเคเลยครับต้มไปอีกจัก 5-6 นาทีให้ มันหอมก่อนเดี๋ยวค่อยมาปรุงครับผม ครับเครื่องปรุงก็จะมีข้าวคั่วพริกป่น น้ำปลาครับ บักนาว แล้วก็ชูรสแค่นั้นแหละครับ ปรุงกันเลยครับ ปรุงผมก็สิแยกเป็น เนื้อแยกน้ำนะครับ เดี๋ยว ตักกระดูกอ่อนไว้อีกถ้วยหนึ่งครับ น้ำก็สิปรุงอีกถ้วยหนึ่ง โอเคครับ น้ำก็สิไว้อีกถ้วยหนึ่ง ใส่ข้าวคั่วพริกป่นลงไปเลยครับ มักเผ็ดก็ใส่หลายบ่เผ็ดก็ใส่น้อย น้ำปลา3ช้อนครับ มะนาวสิบ่ทันใส่หลายเพราะว่า ใส่มะขามออกเปรี้ยวแล้ว ความเปรี้ยว รสก็แล้วแต่คนมักล่ะครับมักเปรี้ยวหลายก็ใส่มะนาวไป ชิมเบิ่งครับ อันนี้คนมักเฮ็ดพอแล้วครับ พอแล้วเราก็เอา ถ้วยนี้มาแล้วก็ อันนี้ใส่เลยครับ นี่เลย เผ็ดๆจักหน่อย บาดนี้ก็ ผักก็ ซอยครับ ต้นหอมผักชีฝรั่ง โรยหน้าครับ นี่แหละครับสุดยอดเลยครับกับ ข้าวก็ได้กับแกล้มก็ได้ เรียบร้อยครับผม ต้มแซบ กระดูก หมูอ่อน ถ้าไผมักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็คนมักเฮ็ดไปก่อนแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ